สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์อีกหนึ่งชนิดนะครับ ตัวนี้เป็น flushing เครื่องยนต์นะครับหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดเครื่องยนต์คราบเขม่า ปลั๊กต่างๆนะครับ ผมสั่งก็เป็นของ Liqui Moly เหมือนกัน แต่เดิมเนี่ยเขาแถมแต่ราคาก็จะสูงขึ้นไปนิดนึง แต่เดี๋ยวนี้เขาจะแยกขายคือทำให้ราคาน้ำมันบางคนไม่เอา flushing นะครับน้ำมันก็ราคาก็จะลดลง ตัวนี้ไม่ถึง500 บาทนะครับ เขาก็แพ็คมาดีร้านเดิมฮะผมก็ซื้อเขา3 หนแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ซึ่งเราก็เคยได้ยินนะครับว่า flushing เกียร์นะฮะน้ำยาทำความสะอาดเกียร์ flushing เครื่องยนต์นะฮะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็น Engine Flush นะฮะ Engine Flushing เป็นน้ำมันทำความสะอาดเครื่องยนต์ภายในเครื่องยนต์นะครับไม่ใช่ว่าเช็ดข้างนอกนะครับ ของ Liqui Moly นะฮะ ขนาด 300 ml นะฮะ ตัวนี้วิธีใช้ก็คือว่า ก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเราก็เทเข้าไปในเครื่องยนต์เลย ไอช่องที่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องเดินเบาไว้นะฮะ สัก10 นาที พอครบ10 นาทีก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วก็เอาน้ำมันใหม่เข้าไป ตัวนี้เขาจะมีสารชะล้างสูงนะครับ ล้างคราบเขม่าหรือสิ่งพลัก สิ่งสกปรกต่างๆในเครื่องยนต์นะครับ ทำให้เครื่องยนต์มีความสะอาดเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วในน้ำมันเครื่องก็มีสารชำระล้างอยู่แล้วนะครับ ผมก็ รถผมก็ใช้มาเป็น10 ปีนะครับคันเก่าอันติสก็ไม่เคยใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมใช้น้ำมัน Mobil 1นะ แต่รอบนี้ Yaris ATIV ผมอยากจะลองดู นะครับตัวนี้ก็เขาบอกว่า เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะฮะ เป็น Engine Flush นะฮะ Liqui Moly 300 ml นะฮะเขาจะมีรูปเครื่องยนต์นะฮะ วิธีใช้ก็ ผมได้แจ้งไว้แล้วนะครับ เทเข้าไปในเครื่องเลยแล้วก็สตาร์ทเดินเบาไว้10 นาทีแล้วก็ถ่ายออก แล้วก็ถึงจะเอาน้ำมันใหม่ใส่นะครับผมก็ไม่ทำเองหรอกเดี๋ยวไปอู่ ให้ค่าแรงเข้าไปหน่อยนะครับขนาด 300 ml นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากเยอรมันนะครับ Liqui Moly Engine Flush Plus นะครับจริงก็มีหลายอย่างนะ Liqui Moly น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด flushing เกียร์ flushing เครื่องยนต์ Engine มีน้ำมันทำความสะอาดพลาสติกอะไรเยอะแยะนะครับน้ำมันทำความสะอาดภายนอกอะไรก็มีหลายอย่างนะ คือเป็น รายใหญ่เกี่ยวกับเคมีภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ลองไปใช้ดูนะครับ ดีไม่ดียังไง หรือว่าใครที่เคยใช้อยู่ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมไม่เคยใช้นะ ผมจะใช้ครั้งแรก ก็รีสั้นๆกับเพื่อนๆในช่องนะครับสำหรับสินค้าออนไลน์เป็น Liqui Moly Flushing Engine นะฮะน้ำยาทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนคลิปเป็นประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ